สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ อยู่กับช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดครับ ฮะ
<laughs>
โอ้ มีห่อข้าวมาฝากพร้อมพี่น้อง นี่ครับ ห่อข้าวมาฝากป๋าครับผม ตอนนี้เราก็มาลอกนาครับ ที่ไม่ได้ใช้งานอะไรนานนะครับ มันก็เลยรก ก็เลยจะมาทำเป็นผืนนาครับ จะมาทำเป็นผืนนานะ ตรงนี้ก็จะขุดสระครับ ฮะ ถังไฮดรอลิก เทิงรถบ่ เอาลงบ่ อ๋อ เดี๋ยวไปยกถังน้ำมันไฮดรอลิกลงก่อนครับ ตอนนี้ก็เพิ่งมาสองคันครับ รถดั้ม แต่ว่าแมคโครจะมาสามคันครับวันนี้ แมคโครคันเล็กอีกสองจะมาครับ เดี๋ยวยกถังไฮดรอลิกช่วยเจ้าจอนกันครับ FC บ่นี่ โอ้ อ้ายกับน้องกันบ่ โอ้ หมู่กัน อันนี้เด้ซัน น้องชาย โอ้ ถ้าเช็คเที่ยวบ่นี่ อันนั้นพ่อใหญ่บ่ โอ้ นี่ครับ พนักงานฉีดเช็คเที่ยวครับ <laughs> FC ครับ FC นะครับ ตอนนี้ก็ตีป่าก่อนครับ รื้อต้นไม้หรือเครือไม้ออกก่อนนะครับ จะทำเป็นแปลงนาหมดเลยนะครับ จะทำเป็นแปลงนาหมดเลย พื้นที่ 16 ไร่นะครับ แล้วก็เอาดินจากตรงนี้ไปถมที่ของรีสอร์ทนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ไปเจอหน้างานตรงถมที่เลยนะ เพราะว่าผมมัวแต่ไปกับรถคันเล็กนะครับ ส่วนคันใหญ่นี่ป๋าแกก็ลุยอยู่ฝั่งนี้กับน้องๆนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่อินดี้ได้มาวิ่งกับคัน 200 อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้วิ่งด้วยกันมาตั้งแต่นู่นครับ ตั้งแต่ออกจากถมที่บ้านจัดสรรนะครับ แต่ที่ตรงหมู่บ้านจัดสรรก็ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าต้องมาเคลียร์งานฝั่งนี้ก่อนครับ ก็เลยต้องปล่อยไว้ก่อน ฮะ เป็นยังล่ะ ไผ
อันนี้กระจกกันอยู่
เอ้า แม่
นั่งกันมาเนี่ย เอามา น้องงุ่มหย่อนในอยู่ตื้นเดียวหางทาง
เออ
แตกเลย
ป้าบ่
ไม่ซื้อแม่น
โอ้ กระจกแตก
แตกเลยนะ มันบีบ
เรียบร้อยเลยครับ เสียหนึ่งก็เกือบแตกแล้ว ไอ้มาจากกุดปะไทย ไอ้ง่าไม้มันยื่นออกมา กระจกหลังแล้วเกือบแตก คันบ่คาเหล็ก ราวหลังคานั่นแตก อันนี้กระจกแตกเลยครับ แต่ว่ามันมีฟิล์มมันก็เลยไม่หลุดออก
แล้วมันก็ว่าแล้วใหญ่ไปเลยแต่
เอ้ย
ห่างนะ ห่างมันจะได้เปิดอยู่เด้อ ห่างมันจะได้แตกเนี่ย
โอ้ย มันแห้งเด้ มันดี มันขูด มันกดเด้ นี่ครับ กระจกแตกเลย
เรียก
ฮะ
เรียกมาอย่างเงี้ย มันต้องห่าง
เจ้
แกมาแต่ว่าแกมาหนักมันจะออก
<laughs> โอ้ เขามาเอาพี้เห็นบ่ป๋า เออ เอามาเอาข้างในพี้เนาะ กระจกกระแตก
งาย่อมว่า
โอ้ย ได้แผลครับ ได้แผล โอ้ แมงหลายครับ โอ้ โพนปวกพี่น้อง โพนปวกใหญ่ครับ ถ้ามีไก่น้อยนี่ โอ้ ไก่น้อยนี่มักได้นี่ กับปวกกินแล้วก็อ้วนไวพร้อม ครับ เคลียร์ลิงออกครับ เคลียร์ลิงออก ง่าไม้ออกครับ นี่ก็เป็นแปลงนาแล้วครับ เฮ็ดแปลงนา ขยายเป็นแปลงนาครับ โอ้ พู้นครับ ตั้งแต่ท้ายป่ายางมานู่น ไกลๆ นู่นนะครับ โอ้ สุดยอดเลย ฝีมือป๋า ฝีมือป๋าจอยครับ ป๋าจอยจัดการให้นะครับ เป็นไฮ่นาอย่างงามเลยครับ เบิ่งสิมีมิมอีกบ่ครับ เมื่อกี้ นี่ครับ แม่มันบินวนเต็มเลยนี่ ตอนนี้ ผมก็มายืนอยู่ท่ามกลางแม่มิมแม่เผิ้งนี่แหละ โอ้ เอ๊ะ ไม่มีนางพญาปวกบ่นี่แม่ ถ้ามีนางพญาปวกเดี๋ยวจะไปเรียกจารย์ออสมานะครับ ต้องมีอะเนาะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน นางพญาปวก ถ้าเป็นจารย์ออสนี่ จารย์ออสจะค่อยๆ เกาหานะครับ นางพญาปวก ตอนนี้ก็ดู 200 เราตีป่าไปก่อนครับ อันนี้เจ้าของที่ครับ อันนี้ที่นี้เป็นที่มรดกพ่อตาเขาครับผม อันนี้ก็ปรึกษากันครับ พอมันเริ่มเป็นทุ่งนา เป็นแปลงนาแล้วมันก็จะดูสะอาดตาดูโล่งครับ อันนี้เป็นเหมือนทางน้ำเลยนะ มันอยู่ในร่องนะ อันนี้คือจังทางน้ำเลยเนาะ
แม่น เป็นไอ้คำเก่า
โอ้ เป็นคำเก่าติ
คำเก่า
นี่ก็สิวางซั่น เห็นแนวต้นอันนั้นนะ ต้นเขาเอิ้นต้นอิหยังก่อ ครับ แม่น แต่เก่าคันบ่มีน้ำต้นนี้มันสิบ่ค่อยขึ้น
ผักกูด
เออ คือจัง เออ ผักกูด เออ
ผักกูด ผักหนาม ผักหนาม
โอ้ ผักหนาม โอ้ นั่น
แม่น
เอาไว้บ่ครับนั่น
แม่น สมัยเก่า
โอ้ มีผักหนามผักกูดพร้อมครับ หายากครับซุมื้อนี้ ต้องช่วงฝนเร่งๆ เนาะ ช่วงน้ำค้างๆ พุ้น
เป็นยอดแล้วผักหนาม
เป็นยอดแล้วบ่
แม่น ก็เป็น อ๋อ ก็เป็นคือกัน
ครับ
เก็บกินได้
บาดนี้แฮ่งเฮ็ดแปลนแล้วก็แฮ่งสะดวกเนาะ เฮ็ดสะดวก
บ่ได้เอิ้นเจ้าของเรามาเบิ่งนำ
โอ้ พ่อใหญ่บ่
เออ แดน พ่อแดน
โอ้ แดนเพิ่นบ่ ครับ
เอิ้นเจ้าของเรามาเบิ่ง
แม่น เบิ่งนำกันครับ มันจั่งบ่ยากครับ ครับ กะซั่นนี่ ห้วย มึงเฮ็ดหน่อย มึงเฮ็ดหลาย มึงล้ำ มึงเกินอยู่หั่นแหล้ว ครับ ครับ ต้องเอิ้นเพิ่นมาเบิ่งนำครับ โอ้ โอ้ ได้พี่น้อง นี่ครับ ได้แล้ว เพราะว่ามันแหว่งครับ นี่ เสี่ยจอร์ดเอามาให้ครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันหลุดหายไปตอนไหน มันหล่นหายไปตอนไหนครับนี่ <laughs> โอ้ ได้แล้วครับ นี่ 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 เออ เดี๋ยว โอ้ เมื่อฟันหลออยู่ตั้งหลายวัน เมื่อก่อนก็เป็นสีขาวอย่างนี้แหละครับ มันก็อยู่ไปอยู่ไปมันก็กลายเป็นสีดำ นี่
สั่งมาเที่ยวหลายๆ กันสิ
นี่ นี่ครับ ได้แล้ว ได้แล้ว ตอนนี้มาสามแล้วครับ ได้ยินเสียงมาอีกคันหนึ่งแล้ว แมคโคร โอ้ แมคโคร ผู้ใด อำพลบ่ หนึ่งออกมาแล้วบ่
สามมื้อนี้เสียบเลย
ออกมานำกันแล้วบ่
สามคันเลย ทั้งคุณตรวจมาพร้อมกันเลย
โอ้ นำก้นกันมาแล้ว
ทีนี้กันหม่องไหนยอดขึ้นเอา
<laughs> เฮ้ย บ่ยากประเภทลีกนี่ เพราะว่าคันหนึ่งเขาพุ่น
สาคือพี่เอกับพ่อ
เออ เมื่อวานนี้ก็ลงสายมาไหนมาห้อยดินพี่
เออ อิหยังแล่นไปจั่งใดคือสิตก
รถน้ำเขามาหด มันจะแล่นล่างนะ รถที่จะแล่นหมู่ละ
โอ้ มันสไลด์
เออ
เพิ่นสิเล่นโทรศัพท์นำนี่
คนมักเล่นโทรศัพท์รถน้ำ
บ่ วันนี้อันรถน้ำมาแต่ไส
นี่เด้
รถน้ำถนน โอ้ย เขามาเอามาหดให้
แม่น พอแล้วจ้างมาเบอร์ 6
โอ้
เบอร์อื่นบ่ได้ ได้แต่เบอร์ 6
โอเค <laughs> ล่มหมด <laughs> โอ้ย ครับ
โอ้ สิงหอนมา สายหอนมา
สายหอนก็มาครับ โอ้ สายลองพิทบูครับพี่น้อง
สายกับเขาก็มาครับมื้อนี้
รถตลาด
โอ้ย ตายตาย
ตาเบิ่งไอ้นี่
ฮะ
เบิ่งเราสิเอางาบ่ม่วงออกจากงา
งาบ่ม่วงไปพุ่นหยอก
มาแล้วครับ แอดน้อย 100 โลครับผม แอร์ก็มีแล้ววันนี้ สายร้อนบ่ โอ้ เอาหลีกทาง หลีกทาง หลีกทาง
หลีกทางไปเองเพิ่น
กันส้นหนาก็เอาไปใส่คุณปู่คุณทวดแล้ว
เนี่ยแต่ข้างขวาข้างซ้ายเด้อ
เอาโลด เสาให้มันเที่ยงโลด ครับ สายหอนครับ <laughs> ฮะ เอาอีกบ่ เอาอีก โซเฟอร์แมคโครบอกเอาอีก อีก น้ำมันบ่ทันหมด บ่ทันหมด <laughs> อ่ะ มาดูเสี่ยอำพลครับ อำพลน้อยขายเหียนครับผม เสี่ยวรถลงครับ เอา ลง ตอนนี้ก็เข้ามาอีกนะครับ ไป ไป เอ้ย เออ เล่นท่ายากเอ้ย ฮะ โอ้ย ตาย รถคันบักเท่ คลิปล็อก เอา วันนี้คึกคักครับ วันนี้คึกคักแน่นอน อ่ะ ตอนนี้ก็ลงรถเรียบร้อยเหลืออีกหนึ่งคันครับ เดี๋ยวรอดูอีกหนึ่งคันครับผม อ้าว ได้ข่าวว่าเปลี่ยนแผนครับ ให้เสี่ยหนึ่งไปขุดสระครับผม ให้เสี่ยหนึ่งไปขุดสระงานชั่วโมงครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะตักยืนก่อนสองคันครับ พรุ่งนี้น่าจะเป็นสาม นี่ครับ วันนี้ก็จะมี 200 ครับ แล้วก็ตัว 100 โอ้ เอาเลยวะ โอ้ บ่มีปี่มีขลุ่ยเลยพี่น้อง ตายว่าตั้งหลักอยู่ โอ้ โหดเลยวะ อุ้ย ห่าวขนาด ไปถืกตัวใดมาวะ คือดีดแต่ จวดเลยวะ
ใส่เลยรถคันนี้
โอ้ แล่นลงใส่บัด แล่นลงให้หน้าบุญบ่บัดนี้ รถดำอ่ะ
ออกทางไหน ออกทางไหน ออกทางคุณบ่
ฮะ แล่นอ้อมออกไปหมดเลย ย่านพ่อฮ้ายบ่ เออ ย่านพ่อฮ้ายบ่ว่า เอ้ย พ่อ เออ ย่านพ่อฮ้ายว่ามาสวย 8 โมงเด้อ ตักเลยครับ มาฮอด ยาวเลย เดี๋ยวไปถามดู นี่ครับ ลูกชายหล่าป๋าจอยครับผม ว่าไงครับ FC ครับ โอ้ ห้องน้ำก็มีครับ นี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำธรรมชาติเหรอ
ห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำเต็มเลย เขาเอิ้นว่าให้อาหารแมลงวัน โอ้ <laughs> เติมน้ำมันไฮดรอลิกครับ เออ ลูกไส้หล่า ลูกไส้หล่าหำตรง เติมให้กันเถอะ
มีหม่องใดขายบังฝุ่นราคาเบาๆ นี่นะเดี๋ยว
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆ น้องๆ ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันคลิปต่อไปครับ ขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปครับผม สวัสดีครับ